เป็นเรื่องแล้วค่ะทุกคน ใครที่ใช้แอปธนาคารเช็คด่วนเลยนะคะว่ามือถือของเราเป็นเวอร์ชันไหน เพราะว่าถ้าต่ำกว่าเวอร์ชันเก้าใช้ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือเข้าไปที่ตั้งค่านะคะ แล้วคลิกเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ พอโทรศัพท์ปุ๊บ เราก็จะไปตรงข้อมูลซอฟต์แวร์นะคะ เนี่ยนะคะ ตัวเช็คตรงนี้นะคะ เวอร์ชัน Android นะคะ ถ้าเป็น Android ต้องไม่ต่ำกว่าเวอร์ชันเก้านะคะ ทีนี้อันนี้เป็นเวอร์ชันสิบสาม นี่คือใช้ได้เนาะ ทีนี้เราจะมาเช็คอีกหนึ่งนะคะว่า เอ่อ เราอัปเดตซอฟต์แวร์ล่าสุดเมื่อไหร่นะคะ ถ้าเรายังไม่ได้อัปเดตซอฟต์แวร์เราสามารถอัปเดตได้นะคะ อันนี้เราจะไปเช็คว่าเรายังสามารถใช้มือถือเครื่องนี้ได้หรือเปล่านะคะ อ่า เราก็จะไปที่อัปเดตซอฟต์แวร์นะคะ อันนี้คือเราอัปเดตล่าสุดตอน หก สิงหา สองพันยี่สิบสาม ก็คือเป็นตัวล่าสุดคือ สิบสาม ใช้ได้เนาะ แต่ถ้าคนที่เป็นเวอร์ชั่นที่ต่ำกว่า เก้า แนะนำให้เปลี่ยนมือถือใหม่นะคะทุกคน เพราะว่ามันจะใช้ไม่ได้ค่ะ เช็คด่วนเลย เขาจะเริ่มใช้วันที่ สิบเก้า กันยายนนี้แล้วนะคะ เช็คด่วนเลยค่ะ ไม่เช่นนั้นแอปธนาคารเราจะใช้ไม่ได้นะคะ เช็คเลยจ้า